บทความจากผู้เขียน เอ็กซ์ อทไวตะ เรื่องที่หก ความศรัทธาที่สร้างจากความกลัว เป็นความบอดที่พรากความรัก ความเบิกบาน และปัญญาไปจากมนุษย์ ภาวะของจิตใจมนุษย์ถูกใหญ่ๆ คือดีและเลว สุขทุกข์ สว่างและมืด รักและกลัว ซึ่งก็คือทวีของขั้วตรงข้าม เพื่อการจะบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของจิตวิญญาณ มนุษย์ได้สร้างเงื่อนไขที่จะต้องเลือกเชื่อให้สอดคล้องกับมโนคติทางสัจธรรม ที่แต่ละกลุ่มแนวคิดได้ใส่คุณค่าไว้กับสิ่งนั้นๆ เช่น จะนิพพานต้องตัดกิเลส จะตัดกิเลส ดังนั้นสตรีจึงกลายเป็นศัตรูของพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ และนี่เป็นเหตุที่มาของการด้อยค่าความรักในที่สุด อันเป็นผลสืบเนื่องของครอบครองอำนาจของฝ่ายชาย เหนือฝ่ายหญิงแบบเบ็ดเสร็จ โดยเริ่มต้นด้วยการใส่การเหยียดเพศลงไป พร้อมกับตำนานของพระเจ้าและเทพเจ้าผู้แต่งเลือก ให้เป็นเพศชายหลายหมื่นปีก่อนยุคศาสนา หรืออีกตัวอย่าง สวรรค์นิรันดร์จะเป็นของผู้รับ เชื่อในพระเจ้าของตนเท่านั้น ส่วนมนุษย์กลุ่มอื่นจะไม่ได้รับการอภัย ทั้งยังคนบาป ซึ่งจะต้องถูกพิพากษาลงทัณฑ์ในไฟชำระ และนี่เป็นเหตุของการด้อยค่าความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นการแผ่ขยายออกของจิตสำนึกแห่งการแบ่งแยก ซึ่งระบบวรรณะ ยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกมาก ที่เป็นการเลือก ซึ่งเกิดมาจากการตัดสินเชิงคุณค่าที่ขาดความเป็นเหตุผล ปัญญาไม่ได้อยู่ที่เราเลือกเชื่อในอะไร แต่อยู่ที่ผลสืบเนื่องที่เรากระทำมันออกมาต่างหาก เรากลายเป็นคนแบบไหนในตอนนี้ ชิงชังปฏิเสธในความรัก มองผู้หญิงเป็นเพศที่สองต่ำกว่าผู้ชาย มองชีวิตครอบครัวว่าเป็นความทุกข์ แทนที่จะมองว่ามันได้มอบโอกาสของการค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์ ประณามต่าง เชื่อว่าสิ่งที่ตนเชื่อนั้นดีที่สุด มองศาสนาอื่นเป็นศัตรู แทนที่จะมองว่ามันเป็นอาทิตย์ดวงเดียวกันที่ขึ้นและตกคนละยอดของภูเขา และถ้าหากเราสังเกตดีๆ หลายความเชื่อที่มนุษย์ยึดถือ มักจะมีรากฐานมาจากความกลัวเป็นประเด็นใหญ่ โลกที่เราเห็นมาจากภายในของสิ่งที่เราเป็น หมายถึงเราให้ค่าต่อเรื่องราวชีวิตแบบใด มันก็จะแสดงออกต่อเราแบบนั้น เป็นไปตามสภาวะจิต ตราบที่มุมมองที่เรามีต่อชีวิตยังไม่เปลี่ยนแปลง เราจะไม่สามารถมองเห็นด้านที่เรายังไม่ได้เห็น ปัญญาจะไม่ขยับก้าวหน้า จะเป็นอย่างไร ถ้าเราเลือกข้างของสัจธรรมที่ขยายออกมาจากความรักเล่า ชีวิตของพวกเราจะเป็นอย่างไร เวลาที่เราใคร่ครวญแง่มุมของชีวิตจากสมมติฐานของความกลัว ปัญญาจะหดเข้า คำตอบจะบอกให้เราหาทางยุติมัน เรื่องราวชีวิตเหล่านั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่หากเกิดจากสมมติฐานของความรัก คำตอบจะบอกให้เราหาทางสร้างสรรค์มันออกมา เพื่อที่จะได้ค้นพบคำตอบของความจริงต่อไป และต่อไปอยู่เสมอ นั่นก็เพราะธรรมชาติของจิตวิญญาณคือความรัก ปัญญาที่ปริ่มปรีจากความรัก มันจะปรารถนาในการที่จะได้ค้นพบตนเองอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้นมันจะเรียกร้องให้เรารังสรรค์เติมน้ำของแก้วใบต่อๆไปสำหรับความจริงใหม่ๆ ปรัชญานั้นว่าด้วยการหาคำตอบที่สมเหตุสมผล ส่วนวิทยาศาสตร์คือการแสดงผลของมันออกมา และทั้งสองจะไม่มีวันจบภารกิจแห่งการเจริญวิวัฒน์พัฒนาไป พร้อมกับระดับจิตวิญญาณของพวกเรา พลังงานมีสองขั้ว ที่โลกกำลังเผชิญทุกภัย เพราะจิตสำนึกรวมหมู่เป็นลบ มันไม่ใช่เพราะการพิพากษาของสวรรค์และพระเจ้า พระผู้สร้างไม่ได้มีบทบาทที่นี่ แม้แต่ในสวรรค์ นั่นมนุษย์เขียนกันขึ้นเอง ผาสุกนั้นเกิดเพราะใจที่สงบ ใจที่สงบเป็นบ่อกเกิดของนิสัยที่งดงาม ความงดงามอยู่ที่การเลือก การเลือกมาจากสถิติ การเลือกมาจากสติ สติมาจากการฝึกอยู่กับปัจจุบัน และการอยู่กับปัจจุบันทำให้ใจสงบ วนไปแบบนี้ เอกภาพของความขัดแย้งอันศักดิ์สิทธิ์ หรือการเป็นหนึ่งเดียวกันของขั้วตรงข้าม ก็คือการค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ของความสมบูรณ์แบบในความแตกต่างกัน ให้พิจารณาสัญลักษณ์ของเต๋า เป็นรูปเต๋านะคะ ซึ่งจะเป็นความหมายของรูปสี่เหลี่ยม และมีสีขาวดำคนละครึ่งนะคะ ที่พวกเราทุกข์เพราะกลัวและเราก็ส่งต่อมันไปยังอีกคน นั่นคือผลรวมที่สังคมได้รับ เมื่อความเชื่อเปลี่ยน ประสบการณ์จะเปลี่ยนตาม มันจะกลายเป็นความจริงใหม่ และกลายเป็นความเชื่อใหม่ของเราอีกที เหตุที่พวกเราไม่เบิกบาน เพราะหลายๆคน หลายๆหนทางแห่งการค้นพบมรสุม มันฉาบหน้าไว้ด้วยความกลัวนานา และเพราะธรรมชาติของจิตวิญญาณจะปรารถนาเสรีภาพเสมอ จึงเกิดความขัดแย้งขึ้นภายในใจลึกๆให้เรารู้สึกต่อต้านกฎเกณฑ์ที่สังคมบอกให้เราต้องเชื่อ ดูเหมือนครูของยุคปัจจุบันจะแนะนำให้เราคิดนอกกรอบ แต่ไม่ใช่กับเรื่องทางจิตวิญญาณ มันจึงไม่มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้า การบรรลุนิพพาน จริยธรรม ลักษณะของตัวตนสูงสุด หรือชีวิตในมิติอื่นๆ เป็นต้น พวกเราวนซ้ำกับเรื่องเดิมมานับพันๆปี เปลี่ยนแค่ภาษา เพราะพวกเรายังคงมองชีวิตจากมุมมองเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตเป็นความทุกข์ ผิดบาป และถูกควบคุมจากสิ่งที่เหนือกว่า โลกไม่ได้กำลังจะแย่ลง มันไม่ใช่ยุคเสื่อมของอะไรทั้งนั้น ทุกๆสิบปีเด็กที่เกิดใหม่จะมีค่าเฉลี่ย ไอ คิว สูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าพวกเราสังเกตพวกเราจะรู้ว่าพวกเขาเรียนรู้ได้ไวกว่ามาก มีบางกลุ่มบอกว่านี่คือยุคทองของการบรรลุ ยุคพลังงานใหม่ของการยกระดับจิตวิญญาณ แต่มันคงจะไม่จริงถ้าหากเรายังคงเชื่อสัจธรรมที่เหมือนเดิมอยู่ เราเลือกอะไรเมื่อเกิดภัยพิบัติล่ะ รัก หรือกลัว เรามองผู้ที่จากไปเพราะโรคระบาดหรือภัยสงครามว่าอย่างไรเล่า มีบุญหรือบาป ศรัทธาคือแสงสว่างให้เราเห็นบานประตู แต่ศรัทธาที่สอนให้เรากลัวคือความมืดที่ทำให้เราไม่สามารถค้นพบประตูบานถัดไป ใต้น้ำวนนั้นมีรอยแยกคือความกลัว มันดูดห้วงน้ำคือสัจจะลงไป จงปิดมันด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน มองเห็นทุกชีวิตล้วนมีคุณค่ากับการสรรเสริญ จงแสดงถึงความศรัทธาด้วยรักที่ปรีท้นออกมา เพราะมันจะทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้รับความสุขไปพร้อมกัน นั่นจึงเป็นศรัทธาที่สร้างแต่คุณประโยชน์ แล้วปัญญาไม่สิ้นสุดจะเกิดขึ้นตาม